จริงๆต้องขอโทษ ในอดีตด้วยครับมันเป็นบทเรียนให้กับ
อือฮึ
Ford
อืม
ในการปรับปรุงเรื่องการบริการ
อืม
ในทุกๆ complain จากลูกค้า
อือฮึ
เราเริ่มทำเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ตอนเรา
อา
launch ตัว Next Gen นะครับ
ครับอือฮึ
เราเปลี่ยนการบริการจาก 3 ปี
อือฮึ
แสนกิโลเป็น 5 ปี150,000อันนี้คือจะออกมาจากโรงงานจริง
อะฮะ
ๆ มีแบรนด์เดียวนะครับที่ทำเพียงแต่ว่าหลาย
ครับ อืม
ๆ แบรนด์ทำ5 ปี150,000เหมือนกัน แต่มันเป็นโปรโมชั่น
อืม
มันไม่ได้ cover ทั้งหมด แต่นี้เป็น
ใช่
Factory Warranty
อืม
เพื่อจะบอกว่ารถเราอ่ะมีคุณภาพในภาพของตัวรถที่ออกมาจากโรงงานก่อน
อืม อือฮึ
หลังจากวันนั้นครับ ตอนที่เปิดตัว เราก็มาเน้นในเรื่องของ Remote
อืม
Service Experience เรามี online Service Booking
ครับ
เรามีเรื่องของ Express Service
อืม
มีเรื่อง Pick up Delivery นะครับ
อืม
สมมติคุณจิมมี่อยู่ที่บ้านเฮ้ย
อืม
โทรไปที่ศูนย์ ช่วยมารับรถหน่อย ผม
อืม
ไม่สะดวกเลย เราก็จะมี ช่าง
อืม
ติดต่อไปเดี๋ยวผมไปรับ
อือฮึ
นะครับ รับเสร็จ ซ่อมเสร็จเอามาส่งด้วยรวมถึงมี
ครับ
mobile service ด้วย ไม่อยากให้รถรับไว้ใจไม่ได้
อืม
ส่งช่างมาที่บ้านหน่อย
อืม
ช่วยดูหน่อย เพราะ mobile service เราอะถ่วงล้อเปลี่ยนล้อได้ด้วย มันไม่ใช่แค่เป็นรถ
อา
mobile service เฉยๆนะครับ
อืม
เราทำพวกนี้ครับมาต่อเนื่องละ 3 ปี แล้วผลของการทำเนี่ยมันเห็นผลทั้งการบริการเช่น Pick up Delivery กับ เรื่องของ Mobile Service เนี่ยโอ้โหระดับ 85,000 User ที่ใช้ในปีที่ผ่านมา
อืม อืม
มันขยับขึ้นเรื่อยๆ
อา
แล้วก็ ผลของการพึงพอใจที่เราสำรวจจาก Outsider นะครับ Differential Report
อืม
ในเรื่องของ Customer Experience 2024 เราเป็น rank 3 ปี
อืม
2025 เราเป็น rank 2 รองจาก Toyota
อืม โอ้
อันนี้เป็น survey ที่เป็น outsource
อืม
ก็ต้องบอกว่าเรายังไม่
อืม
perfect 100%นะครับ
อา
เราก็ยังจะปรับปรุง เรื่องของการบริการให้ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อะไรก็ตามเนี่ยที่ทำให้ลูกค้าไม่พอใจเนี่ยก็ต้องบอกกับลูกค้าทุกคนก็คือติดต่อผ่านมานะครับ Ford ก็จะพยายามแก้ไข
อืม
แล้วก็พยายามจะ make sure ว่าการบริการของเราเนี่ยสามารถสู้คู่แข่งได้
โอเค
นอกจากเรามีรถที่ดีแล้ว
อืม
เราต้องแก้สิ่งที่ลูกค้ามองเราว่าบริการไม่ดีเนี่ยกลับมาให้ได้นะครับ
อา อืม
ซึ่งผมเห็น progress ที่ดีขึ้นเรื่อยๆ
ชอบ keyword อันนี้มากเลยตอนจบนี่แหละชัดเจนเลยว่าเขาตั้งใจที่จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะครับแต่จะดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนอย่างไรเดี๋ยวปีนี้ตั้งใจกับ
ครับ
Ford ไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะแอบแวะไป เยี่ยมโชว์รูมแบบเงียบๆอืม
โอ้ดีเลยครับ ช่วยไปดูหน่อย เราจะได้รู้ว่า
อ่า
เอ๊ะที่เราดีเนี่ยสกอร์ที่เห็นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเรามีอะไรต้องปรับไหม
อืม อ่า
นะครับ